สวัสดีทุกคนรับชมในช่องนี้กันด้วยนะคะยิ้มเราชุบโต
นะคะ
วันนี้ก็จะมาแจก shader ซากุระทิวทัศน์สวยๆกันนะจ๊ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ทำการคัดสรรทดลองมาสิบกว่า shader จนกระทั่งมาค้นพบกับ shader นี้ ซึ่งดิฉันเองก็ค่อนข้างที่จะพอใจมากๆ เพราะว่า shader นี้เอ่อเป็น shader ที่ใช้แล้วลื่นไหลไม่ค่อยจะกระตุกสักเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะมาแชร์เผื่อใครที่กำลังหา shader สวยๆแบบนี้ แล้วก็ลื่นไหลแบบนี้อยู่นะจ๊ะ อันดับแรกเลยคือเราต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ที่ Play Store ก่อนนะจ๊ะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดแล้วเราก็ทำการเข้าแอป จากนั้นก็คลิกที่ Texture <laughs> ต่อไปจะเป็นการค้นหา shader ที่เราต้องการ shader ที่ดิฉันค้นหาอันดับแรกเลยคือ shader ซากุระ
ความจริงแล้วฉันคือเชอรี่นะจ๊ะ แล้วก็เป็นเชอรี่เมืองไทยด้วย เชอรี่คะ
ต่อไปก็ทำการคลิก แล้วก็กดติดตั้งข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะ และโฆษณาจะปรากฏขึ้น ถ้าใครเป็นจอดำค้างหรือว่าโฆษณาค้างนะคะ ก็ให้ออกแล้วเข้าใหม่เนาะ เมื่อมีกากบาทปรากฏขึ้นแล้วก็ทำการปิดไปได้เลย ไม่ต้องดูโฆษณาจนจบหรอกเนาะ เพราะเขาไม่ได้จ่าย จากนั้นก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นก็กด Open ไปเลย ต่อไปมันก็จะเด้งไปยังเกม Minecraft จะเห็นได้ว่าข้างบนมีข้อความแจ้งเตือน และข้อความมันก็บอกว่า
ฉันติดตั้งซากุระแล้วนะ และกรุณาให้เข้าไปดูที่ setting ด้วย ทำการเลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะเห็นภาพแวบไปแวบมา
แล้วเราก็ทำการคลิกที่ Global Resources Shader ที่เราทำการดาวน์โหลดมาทั้งหมดก็จะอยู่ใน My Packs จากนั้นก็ทำการเลื่อนหา Shader ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้คือ Cherry Craft ดิฉันไม่ต้องเลื่อนหาแล้วนะคะ เพราะมันอยู่ข้างบนสุด ต่อไปก็ทำการคลิกและกด Activate ไปเลย ต่อไป Shader ที่อยู่ใน My Pack ของเราก็จะย้ายไปอยู่ที่ Active เมื่อ Shader ย้ายมาอยู่ที่ Active แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ Shader นี้ใน Minecraft ได้แล้ว จากนั้นก็ทำการกดออกไปยังหน้าหลัก มันก็จะทำการดาวน์โหลด shader ให้ ดิฉันจะทำการลองดู shader ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะจ๊ะว่ามันเป็นยังไง ซึ่งจะมีต้นซากุระผุดขึ้นมา ในส่วนของหมอกและสีดินก็ยังเป็น Minecraft แบบดั้งเดิม และหญ้ากับต้นไม้ก็ไม่ได้พลิ้วไหว สรุปคือมีเสริมแค่ต้นซากุระส่วนสีแสงอะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่เราไม่ได้ใช้แค่ shader ต้นซากุระนะจ๊ะ เพื่อความสวยงามแล้วก็น่าเล่นมากขึ้น และเพื่อให้น้ำพลิ้วไหวสมจริงมากขึ้น จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด shader ต่อไป โดยขั้นตอนการดาวน์โหลด Shader นี้ก็ทำตามขั้นตอนที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้เลย และทำการพิมพ์ค้นหาคำว่า Skylex เมื่อค้นหาแล้วก็จะมีสองตัวนี้ปรากฏขึ้น ทั้งสองตัวนี้ดิฉันก็ได้ทำการทดลองแล้ว ซึ่งปรากฏว่ามันก็เหมือนเหมือนกัน จากนั้นเราก็ทำการเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้ ซึ่งขั้นตอนการติดตั้งก็เหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำนะจ๊ะ เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเราก็เข้ามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง จะสังเกตได้ว่าน้ำมีการพลิ้วไหว แล้วก็หมอกสีฟ้าจางๆ จะมโนก็ได้ว่าหมอกอันนี้ให้รู้สึกความหนาวเย็น เหมาะกับการที่ต้นซากุระจะโตมากๆ เรียกได้ว่ามโนสุดๆ จะโหลด shader ทั้งทีก็ต้องให้มีความสมจริงหน่อยนะจ๊ะ อยู่ภายใต้น้ำก็จะเป็นน้ำ แล้วเราก็ทำการรอช่วงเย็นว่ามันจะเป็นสีสันแบบไหน ใกล้จะเย็นแล้วนะจ๊ะทุกคน ในช่วงเย็นก็จะมีแสงสีม่วงเรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆ ในส่วนของเมฆนั้นก็ยังมีความสมจริงอยู่เด้อ จากนั้นก็ทำการรอช่วงค่ำเพื่อเช็คว่าแสงในตะเกียงอะไรต่างๆนั้นจะละมุนอะไรขนาดไหน ในส่วนของแสงก็โอเคอยู่นะคะ ช่วงค่ำก็ละมุนอยู่ ก็เรียกได้ว่าติดตั้ง shader อยู่นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมาดูวิวมุมสูงกันดีกว่าค่ะ ว่าช่วงค่ำมันจะเป็นแบบไหน ในช่วงค่ำนะก็จะมีหมอกบางๆนะคะ ส่วนของน้ำก็จะไม่ได้เด่นสว่างอะไรนะคะ ก็โอเคมากๆเลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามี shader อะไรสวยๆ เดี๋ยวจะมาแจกนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ